มาครับพี่น้องครับหมูกระทะครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานนะครับ ห่อนๆคือเอาครับพี่น้องครับเนี่ย นี่นะ อืมจิ้มไหม อืม อืม แซ่บๆเลยครับ บรรยากาศยามมื้อแลง หลังเลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ย อืม กินยามใดก็บ่เบื่อครับ เบคอนไหม ครับ แซ่บเพื่อ ร้านดังเมืองยโส อืม ฮ้อนครับ พี่น้องเอ้ย ปลาหมึกสุกไปเนี่ย กรอบๆมาเนี่ย หอนๆเลยบางไอ้บอก อืม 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 ไม่ได้เนื้อเสียบ นี่มันเสียบ มองมักเท่านั้นเลยครับ กินยังบอกบรรยากาศดีๆกับหมูกระทะนะครับ สมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวเขา ไม่ได้ขายเขาไม่ได้กินดอก อืมหวานเลย น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มร้านนี้แซ่บไปเลย อืม อืมอื่นรส เอออ๋อ เนี่ยมันต้องมีแหละว่าแล้วตัว อืม ปลาหมึก อืม แซ่บ น้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดเลยมันออกเปรี้ยวๆหวานๆ อืม ดิเว้นตกเย็นพี่น้องเห็นมั้ย หรือมันหายแล้ว หมูกระทะกินได้ไหมกระแสบ อืม แซ่บครับ น้องเลย อืม แซ่บทั้งหวัน อืม อย่างเดียวเบคอนนี่แซ่บ หมอเรื่องเดือดเลย กินยำในกระแสไม่นั่นหรอครับพี่น้อง <laughs> ของมัก ของมักหลายๆคนเนาะ ขออย่าตั้งไว้เทิงขึ้น นี่นี่ นี่ได้แล้ว ห่อนอยู่เลย ลวกลิ้น มันนี่ก็แซ่บเนี่ย เพิ่มเนี่ยก่อน ให้หลัง ให้หลังหมู อืม หอนๆเลยมึงไง แม่งบินเข้ามาจังหวะนี้บ่รอดดอก เรียบร้อย โอ้หอน อืม บอกเลยยายบินเข้ามา เออโอ้ยปลาหมึกฮ้อน ให้เย็นก่อนพี่น้องเอ้ย เบคอน หมึก เนื้อปวดบุกๆเลย มาเสียไปหาหมอ ผมจะมักเบคอนที่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เอียบบ่เพิ่น นะครับ ผมมักแบบนี้ อุ้ย โอ้เส้น เส้นแข็งเออ ลิกเห็นแล้ว เอา คำสุดท้ายพี่น้องครับ อืม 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 เริ่มตัวแล้ว อืม แซ่บ ลวกกินเลยพี่น้องครับ เอ้า ฮ้อนครับกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อผู้ใดมักที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจขาดเลยนะครับเด้อช่องเดินทางมาถึงสองเก้าแสน สองหมื่น subscribe ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะเอาจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับโชคดีทุกคนลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ